ต้นกล้วยแคระหรือต้นกล้วยจิ๋วหรือต้นกล้วยบอนไซพี่น้องนี่ คนศิลปะก็ได้ตัดทดหรือตัดเขียงไปประมาณ 3-4 เที่ยได้พี่น้อง นี่ ที่แรกก็จะตัดจาก3เที่ยพี่น้อง แต่ว่าจิ๋วแคะบ่พอพี่น้องก็เลยเพิ่ม มาเขียงอีกเที่ยหนึ่งมัน4เที่ยนี่ พอยังมีขนาดสูงอยู่พี่น้องนี่มีขนาดสูงอยู่ ผมอยากได้ประมาณสูงส่ำนี้พี่น้องกำลังงามเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องนี่ ก็ต้องทดลองกันต่อไปพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ ถ้าทดได้ส่ำนี้โอ้ยสวยงามพี่น้องนี่ความสูงนี่ส่ำนี่แจ๋วเลยพี่น้องนี่ ผมก็บ่ฮู้เด้อว่าการที่ต้นกล้วยจิ๋ว จะมีลูกบ่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ทันได้ฮู้พี่น้องก็เพิ่งทดลองและศึกษากันพี่น้องนี่ คลิปต้นกล้วยจิ๋วต้นไม้โอ้ต้นกล้วยแคระต้นไม้บอนไซเฮาก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ นี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ